อะไรนะคะ ฮะ อ๋อยังเลยค่ะพี่โทรก็ได้
แต่บางทีไม่ใช่เมียมากอะไรหรอกแต่บอก
แป๊บหนึ่งพอดีเขาจะปล่อยตัวชาวเลแป๊บหนึ่งค่ะ ฟ้าถ่ายได้ยัง
หมายมาให้ก่อนเลยนะ จ้ะ
ก่อนนะก่อนนะ
อามาเร็ว ออกมามานี่ออกมา มาเป็นอิสระแล้ว
เดี๋ยวใครไปเขียนข่าว
ไม่รู้ ข้าวเที่ยง ส่งไม่ผอมลงนะ
มันไม่หลับคืนเดียวพร้อมแล้ว
ยังไงน้องก็ไปช่วยเผยแพร่ต่อ พรุ่งนี้ก็ขอให้เดินทางสวัสดิภาพนะ ค่ะ ถ้ามีอะไรตรงนะโชคดีโชคดีนะจ๊ะ ค่ะค่ะขอบคุณเหมือนกันนะปลอดปลอด